ขณะที่เรื่องเดียวกันนี้นะครับในช่วงบ่ายของวันนี้ทางผู้อำนวยการสรส.ก็เตรียมทำหนังสือถึงอธิบดีศาลแพ่งเพื่อขอความชัดเจนคำสั่งห้ามของศาล9ข้อเพื่อนำมาเป็นแนวปฏิบัติครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการสรส.กล่าวว่าพร้อมยอมรับคำสั่งศาลแพ่งที่ไม่เพิกถอนพรกฉุกเฉินตามที่นายถาวรเสนเนียมยื่นคำร้องแต่บ่ายวันนี้จะมีการทำหนังสือถึงอธิบดีศาลแพ่งเพื่อขอรายละเอียดความชัดเจนเกี่ยวกับคำสั่งห้ามทั้ง9ข้อของศาลเพื่อเป็นแนวปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อย โดยเฉพาะกรณีผู้ชุมนุมบุกรุกสถานที่ราชการรวมถึงสถานที่ของเอกชนที่วันนี้ผู้ชุมนุมประกาศจะมาชุมนุมที่อาคารชินวัตร 3 ครับ
และผมจะถามท่านต่อว่า กรณีเมื่อวันอังคาร ไอ้พวกไปยึด กระทรวงมหาดไทย เอาปืนไล่ยิงตำรวจภาค 7ถือว่าเป็นม็อบ ที่ชอบหรือไม่ หากท่านตอบมา ผมก็จะนำมาเป็น แนวทาง ปฏิบัติยกตัวอย่าง นายสุเทพประกาศ ไปบุกบริษัทชิงขอบ ถ้าศาลเห็นว่า เป็นการเคลื่อนไหวของม็อบ ตามปกติ ถ้าเขาแจ้งมา ผมก็ไม่ส่งกำลังไป หรือกรณีนายสุเทพ จะบุกสรส.ถ้าศาลบอกว่าเป็นการแสดงออกของม็อบ ผมก็จะยกสรส.ให้นายสุเทพไป เพื่อความชัดเจน บ่ายนี้ ผมจะยื่นหนังสือ ไม่อย่างนั้น พวกผมทำงานไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมย้ำว่าเหตุการณ์ขอเปิดพื้นที่ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจะไม่มีเหตุรุนแรงหากนายสุเทพเทือกสุบรรณไม่นำมวลชนมาเนื่องจากตำรวจปฏิบัติตามหลักสากลไม่มีอาวุธแต่ที่เกิดเหตุรุนแรงเพราะมีการใช้อาวุธสงครามจากกลุ่มที่ต้องการให้มีความรุนแรงซึ่งแฝงมากับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ